สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะเวลานี้ก็ 01:41 นาทีมาประชาสัมพันธ์สำหรับโปรโมชั่นใหม่ครับผมสำหรับสมาชิกใหม่ครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับผมรับหมุนฟรี150 free spin ครับผมท่านผู้ชมนะโคตรเดือดลองไปอ่านเงื่อนไขครับผม add ไลน์ไปครับผมสมัครเสร็จก็ add ไลน์ไปนะลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปครับผมในช่องคอมเมนต์ครับผมหมุนฟรี150 spin นะเดือดนะวันนี้Sweet Bonanza Xmas ลูกรักครับผมฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมแฟนเพจ Facebook FXKU จะมีไลฟ์สดแจกเงินในเดือนนี้มาวันนี้ก็ 30,000 เหมือนเดิมผมท่านผู้ชมนะปั้นมาได้ 201,000 นะดูซิว่าวันนี้เราจะกลับมา top form ได้หรือเปล่า สำหรับ Sweet Bonanza Xmas ลูกรักครับผมวันนี้เราจะมา Xmas กันอย่างเดียวนะอย่าลืมโปรโมชั่นที่ผมประชาสัมพันธ์ไว้ตอนต้นคลิปนะครับผมท่านผู้ชมนะหมุนฟรี150 spin นะครับผม ฟรีๆอ่ะท่านผู้ชมนะ ของฟรีครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เลย สมัครก็ add ไลน์ไปสอบถามนะผมเฉพาะลิงก์ของผมนะ เฮ้ยตัวคูณไปไหนวะเพื่อนฮัลโหล motherfucker เฮ้ย
Nice.
โอ้โห กูยอมใจมึงเลย โอ้โหท่านผู้ชมนะแม่งชนะ800ครับผมท่านผู้ชมนะไม่ได้คูณครับผมอะไรวะเนี่ยคูณ50ก็มา งึดหลายท่านผู้ชมงึดหลายว่ะ เกลือจัดๆครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรครับผมท่านผู้ชมนะ โคตรเกลือผมคลิปนี้ผมก็จะลงแล้วกันนะผมจะซื้ออีกแค่2รอบนะครับผมท่านผู้ชมนะ จะได้เสียจะลงแล้วคลิปนี้ ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมนะเกลือชิบหายเลย คูณ50มานะ ถือว่าเป็นประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นดีๆสำหรับ Luckyniki แล้วกันนะ โอ้ยตายแล้ว คูณ50มาผมท่านผู้ชมนะ แต่ไม่ได้อะไรครับผมเจริญนะ พอดีกว่าครับผมท่านผู้ชมนะผมว่าแม่งลางไม่ดีละพักดีกว่าครับผม รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่ไหวเสียโง่ๆไม่ถึงหมื่นนะผมท่านผู้ชมนะดูดิ อะไรวะเนี่ยใครจะมาเล่นวะเนี่ยฮัลโหล โอ้โห เจริญเลย พักดีกว่าครับผมท่านผู้ชมนะไม่ไหวไม่ไหว ถือว่ามาประชาสัมพันธ์บอกกันแล้วกันครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหตัวสีม่วงยังไม่ได้อีก ไอ้ห่าเอ้ยเวน โคตรเกลืออะไรชิบหาย โอ้โหท่านผู้ชม ไอตัวสีม่วงขาดตัวเดียว องุ่นอีก พักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อน โอ้โหเกลือ ไหลเป็นเกลือเลย อีกรอบแล้วกันว่าแค้นว่ะท่านผู้ชม ขอแก้มืออีกรอบครับผมท่านผู้ชมนะ สุดท้ายจริงๆครับผม ไม่ไหว ตี 1:45 ทีเวลาไม่ดีหรือเปล่านะมาดูกันรอบสุดท้ายครับผม คูณ50ครับผมมาไหม ไหลหน่อยเพื่อนอีกหน่อยนึงคูณ50โอ้โหท่านผู้ชมนะคูณ70มาตบฟักเกอร์ โอ้โห คูณ70ก็มาครับผมท่านผู้ชมนะ แต่ประเด็นคือผมไม่ได้ไหลไง คูณ70นี่เยอะมากครับผมท่านผู้ชมนะ ตัวคูณไปไหนหมดวะ ถามจริงเพื่อนตัวคูณอะ ฮัลโหล
Nice.
โอ้โหท่านผู้ชมนะผมได้ไหลครับผมแต่ตัวคูณผมไม่มาครับผมท่านผู้ชมนะ
Cool.
โอ้โหถ้าผมท่านผู้ชมนะไหลไปที่ 1,600 ครับผมท่านผู้ชมนะคูณ8เอาเข้าไป รอบนี้ได้กำไรอยู่ครับผม 6,000 นั้นเราต้องได้รอบเพิ่มอีกมา รอบผมเยอะแล้วครับผมท่านผู้ชมตอนนี้นะต้องการแค่เงินนะต่อไปนะคือเงินเท่านั้นนะ ตัวคูณไปไหนอะเพื่อนโอ้โห มาเท่าไหร่ก็เอาแล้วครับผม เลิกแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว หรือว่าจะตามต่อวะท่านผู้ชมเอาไงดี ทุนเรามา 201,000อ่ะครับผมท่านผู้ชมนะ ยังไงอะ ยังไงอะจัดไปดิจัดไปดิ เอามา ขอทุนคืนก็ยังดี9รอบไว้เพื่อน โอ้โหเอาจริงว่ะ มันเข้มจริงๆครับผมท่านผู้ชมนะ มันเข้มมากครับผมวันนี้นะ Sweet Bonanza นะ เอ็กมาดของเราผมท่านผู้ชมนะ ตัวคูณไปไหนไว้เพื่อนเฮ้ยโอ้โหครับผมท่านผู้ชมนะคูณ4โอ้โหท่านผู้ชมนะ พอแล้วบ่ามั้งไม่ไหวแล้วใจผมจะขาดครับผมท่านผู้ชมนะ ใจผมจะขาดจริงๆครับผมท่านผู้ชมนะ ตัวแพงไม่มาอะไรไม่มาผมท่านผู้ชมขาดทุน 20,000 พอแล้วกันถือว่ามาประชาสัมพันธ์แล้วกันคลิปนี้ครับผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับผมฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยผมท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you.